สวัสดีค่ะ มีนนะคะ วันนี้อยู่ที่ MST Clinic ค่ะ วันนี้มีนจะพาทุกคนมาทำสวยกัน ซึ่งวันนี้นะคะมีนจะทำถึง สอง อย่างเลย หนึ่งนะคะมีนจะมาฉีดโบท็อกลิปหน้าค่ะ จากหน้าบานๆเงี้ย เดี๋ยวจะเล็กขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกัน ส่วนอย่างที่สองก็คือเทอร์มานะคะ ยกกระชับหน้ากันไปเลยค่ะ ตอนนี้มีนเข้ามาอยู่ที่ห้องทรีทเมนต์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำอย่างแรกก็คือขั้นตอนยกกระชับหน้าให้หน้าตึงโป๊ะให้หน้าตึงโป๊ะนั่นเองค่ะ กับเจ้าตัวนี้เลยเครื่องเทอร์มาไทนะคะ ที่อยู่ข้างๆมีนค่ะ
อันนี้เราขออนุญาตติดฉนวนกันไฟฟ้านะครับ ตอนนี้จะเป็นเครื่องเทอร์มาไทนะครับ จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับกรอบหน้านะครับ สลายไขมันนะครับ อันนี้จะเป็นการปล่อยคลื่น อาร์ เอฟ ออกมานะครับผมช่วยในเรื่องการสลายไขมันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับ เพื่อผิวที่เรียบเนียนแล้วก็ firm ของเรานะฮะ
เทอร์มาไทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สถานีต่อไปโบท็อกจ้า
ก้มหน้าให้นิดนึงจ้ะจะเห็นว่ามีตรงนี้เห็นไหมอ่า ตรงเนี้ยเราก็จะยกขึ้นไป มันก็จะได้เป๊ะขึ้นเนาะทั้งบริเวณกรอบหน้า แล้วก็ตอนที่เราจิ้มฉีดโบท็อกซ์อะมันจะเป็นการลิฟต์เก็บกรอบหน้าเฉยๆเพื่อให้มันคมขึ้น แต่หลักๆ คือเอาตรงเนี้ยลูกเนี่ยหนูทำอย่างงี้หนูทำอย่างงี้ ทำอย่างงี้อมลงให้ดูนะเห็นไหมตรงพวกเนี้ยที่มันเด้งๆเนี่ยที่มันเด้งๆหนูดูในกระจกเนาะที่มันเด้งๆตรงเนี้ยมันคือส่วนที่มันเป็นไขมันพวกเนี้ยมันจะทำให้ยกกระชับตรงนี้ขึ้นไปด้วยนะคะ
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองอย่างนะคะ ก่อนหน้านี้สังเกตดูเลยว่าตรงนี้เนี่ยมีนจะมีแก้มเยอะมากๆ แล้วก็เป็นคนที่แบบหน้าบานเนื้อแก้มเยอะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหน้ากระชับขึ้น มันรู้สึกเหมือนยกขึ้นไปเลยอะค่ะ นี่ขนาดแค่แบบหลังฉีดเสร็จนะ เดี๋ยวรอ สิบสี่ วันค่ะ คุณหมอบอกว่ามันจะเป๊ะจะตึงกว่านี้นะคะ ส่วนการบริการของที่นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คุณหมอนะคะ เป็นพี่ๆพนักงานทุกคนตั้งแต่เข้ามาหน้าคลินิกคือบริการดีมากค่ะ คลินิกสะอาด แล้วก็เป็นส่วนตัวค่ะ สำหรับใครที่อยากทำสวยนะคะ หรืออยากจะฉีดค่ะโบท็อกต่างๆ แบบที่มินมาทำวันนี้นะคะ MST เนี่ยเขามีหลายสาขาด้วยค่ะ รวมไปถึงมีโปรโมชั่นที่บอกว่าถูกใจทุกคนอย่างแน่นอน เริ่มต้นที่โบท็อกค่ะ โปรโมชั่นนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นเองค่ะ หรือใครบอกว่าอยากเหมาขวดเขามีของแถมเพิ่มอีก สาม รายการไปเลย คือคุ้มเวอร์จุใจจริงๆ ฝากด้วยนะคะ ใครสนใจสามารถเข้ามาได้เลยที่ MST Clinic ค่ะ